ปัจจุบันธุรกิจที่ขายดีที่สุดเนี่ยคือธุรกิจการส่งสินค้า รัฐบาลต้องปรับเป็นตัวกลางว่าง่ายเป็นตัวกลางในการขายสินค้า นะครับให้กับประชาชนประชาชนที่ว่าเนี่ย นะครับคือประชาชนคนไทยขายไปที่ไหนไม่ใช่มองเฉพาะขายกันเองหนึ่งขายกันเองก็ต้องจำเป็นต้องทำแต่ผมกำลังเรียนว่า ขายไปทั่วโลกเลยฮะ ทั่วโลกเลยรัฐบาลเป็นฮับขายไปทั่วโลก แค่นี้ วิกฤตย่อมมีโอกาส สิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นโอกาสทอง ในยามที่ราคาน้ำมันกำลังพุ่งสูงขึ้นในยามที่ โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดซึ่งเราทำประสบความสำเร็จมาแล้ว2ยก ถ้าอีกยกหนึ่งแม่นยำยุทธศาสตร์เราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องการแก้ไขปัญหาของแพง สินค้าแพง นะครับที่กำลังเกิดขึ้นน้ำมันแพงค่าแรงถูกเนี่ย นะยังไม่มีรัฐบาลชุดไหนสามารถแก้ไขได้เลย น้ำมันแพงค่าแรงถูกวันนี้ผมมาจะอธิบายมาให้กับหุ้นส่วนได้ทราบว่าแก้ปัญหายังไง ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยจะพลิกสถานการณ์แก้ยังไงน้ำมันแพงค่าแรงถูกเนี่ย เราจะทำอย่างไรในยุคปัจจุบันที่จะทำให้สินค้าเนี่ยขายดิบขายดีแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรมากนัก มาเข้าสู่กระบวนการเชิงปรากฏการณ์ก่อนปรากฏการณ์ตอนนี้ต้นเหตุมันมาจากอะไรนะครับสงครามในยูเครนนะ ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกานะครับที่ใช้สมรภูมิยูเครนเป็นสมรภูมิในการต่อสู้สาเหตุมันเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับเกิดจากรัสเซียไปทำการสนับสนุนอัฟกานิสถานและซีเรียสู้กับกลุ่มนาโต้และฝั่งสหภาพยุโรปรุมใหญ่ นะครับเล่นงานรัสเซียสนับสนุนอัฟกานิสถานสนับสนุนนาโต้จนสนับสนุน ทาง ซีเรียนะอาซาดจนเป็นที่มาอะไรจนเป็นที่มาของฝั่งสหภาพยุโรปแล้วก็ฝั่งนาโต้พ่ายแพ้สงคราม คราวนี้สหรัฐอเมริกาก็ดันเกม เปิดเกมในยูเครนพยายามจะเปิดและในโปแลนด์พยายามจะเกิดสงครามในสวิตเซอร์แลนด์เพิ่มนะครับเพราะถ้ายิ่งเกิดสงครามขึ้นมาเท่าไหร่สหรัฐอเมริกาขายอาวุธได้ดีขึ้น นะครับที่ผ่านมา สหรัฐอเมริกาใช้ตะวันออกกลางเป็นสมรภูมิยุให้มุสลิมกับมุสลิมแตกกันเองฆ่ากันเองนะครับสู้กันระหว่างนิกายซุนนีกับชีอะห์นะครับลบกันเรียบร้อยได้ขายอาวุธนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้สิ่งที่ตามมาในช่วงระหว่างนี้คืออะไร นะครับพอเกิดสงครามเกิดขึ้นนะครับหนักขึ้นตามสถานการณ์แล้ว นะครับสิ่งที่ตามมา น้ำมันใครชนะก็ได้แหล่งน้ำมันไปที่ผ่านมารัสเซียได้แหล่งน้ำมันจึงได้เข้าร่วมกับกลุ่มที่เรียกว่า OPEC Plus เป็นต้นมา มีความพยายามที่จะไปล้มราชวงศ์ในซาอุดิอาระเบียตอนนี้ฝั่งซาอุดิอาระเบียหันนะกับกลุ่ม OPEC ทั้งหมดหันไปยืนข้างรัสเซียที่สนับสนุนราชวงศ์ซาอุดิอาระเบีย ตอนนี้สงครามที่เกิดขึ้นยืดเยื้อและยืดยาวและมีการคาดการณ์ว่าจะลากกันเป็นปีเลย นั่นหมายความว่า ตอนนี้ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นรัสเซียฝ่ายใดชนะ จะมีผลกระทบต่อประชาชนทั่วโลกโดยเฉพาะ ประเทศไทย ในเชิงงานวิเคราะห์ขณะนี้ถ้าสงครามเกิดขึ้นเราจะรับผลกระทบอะไร 1. น้ำมันแพง 2. ค่าแรงถูก นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่าจะส่งผลทำให้เกิดผลกระทบทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองในเชิงสถิติเมื่อไหร่วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไป ในเชิงสถิติวันที่ 16 พฤษภาคมเป็นต้นไปเฉพาะเดือนพฤษภาคมจะหนักขึ้นปัจจัยภายนอกจะส่งผลกระทบต่อปัจจัยภายในแต่ปัจจัยภายนอกในเชิงสถิติจะหนักมากไม่ใช่หนักธรรมดาจะหนักมากหนักซ้อนๆกันเลย นะครับในเชิงสถิตินะครับแล้วมันจะเป็นอย่างไรในประเทศไทยในประเทศไทยจะแก้ปัญหาอย่างไรล่ะ นะครับรัฐบาลตอนนี้ราคาน้ำมันจากพยุงน้ำมันดีเซล30 บาทพยุงไม่ไหวต้องมายัน35 บาทแล้วจะขึ้นเป็นขั้นบันไดตอนนี้จาก30 บาทขึ้นเป็น32 บาทจาก32 บาทก็จะค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นเฉพาะน้ำมันดีเซลนั่นหมายความว่า สินค้าต่างๆจะพุ่งสูงขึ้นแต่รัฐบาลก็ไปอุด นะครับด้วยการใช้หลักประชานิยมหรือประชารัฐไปจ่ายเงินคนแก่มากขึ้นและกำลังจะทำเฟสต่อไปคือโครงการคนละครึ่งนะเพื่อให้เกิดความหมุนเวียนทางด้านเศรษฐกิจแต่ในหลักเดียวกันในวิกฤตย่อมมีโอกาสอยู่เสมอ สถานการณ์ตอนนี้ถามว่าหนักกว่าปี 40 ไหมหนักกว่าปี 40 มากไหมมากมหาศาล นะครับปี 40 เนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะหรือฟองสบู่แตกหรือถูกเรียกว่า crisis ไม่ยาวนะครับเกิดขึ้นในประเทศไทยลุกลามไปยังสิงคโปร์และฮ่องกงแต่ คราวนี้ลามไปทั่วโลกมันยิ่งกว่าปี 40 ร้อยเท่าพันเท่าโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ต้องล็อกดาวน์เคอร์ฟิวอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนยาวนานมา 2 ปี นะครับประกอบกับสงครามที่เกิดขึ้นทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นที่ผ่านมาน้ำมันโคตรถูกเลยเพราะไม่มีคนใช้ตอนนี้น้ำมันโคตรแพงเลย น้ำมันแพงค่าแรงกลับถูกก็จะมีการเรียกร้องตั้งแต่วันแรงงานที่ผ่านมาพยายามขึ้นค่าแรงเอาละนั่นคือปัญหาล่ะใครๆก็พูดถึงปัญหาได้ว่ามันเกิดปัญหาโน่นนี่นั่นสารพัด ประเด็นคือแก้ไงอ่ะ รัฐบาลในสถานการณ์ตอนนี้รัฐบาลทำได้ตอนนี้ก็อัดประชานิยมเข้าไปทำโครงการประชารัฐ นะโครงการคนละครึ่ง นะให้เงินคนแก่เพิ่มไปได้ผลดีกับการเลือกตั้งด้วย นะครับไม่ยากเลย นะครับหลักการแก้ปัญหาในสถานการณ์วิกฤตเนี่ยมันจะมีทฤษฎีนะอย่างที่ผมเขียนทฤษฎีและเพิ่งสอนนักศึกษายุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไปหนึ่งต้องจับหลักว่า ตั้งสติให้ได้ แล้วก็ทำสมาธิ นี่คือปัจจัยสำคัญเลยตั้งสติและทำสมาธิ ประการต่อไป นะไปดูต้นสายปลายเหตุของมันคืออะไรนี่ผมอธิบายต้นสายปลายเหตุมาแล้วแล้วเข้าสู่กระบวนการแก้ไขด้วยการตรึงราคาน้ำมันพลังงานแบ่งเป็น3ระยะระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ระยะแรกตรึงราคาน้ำมันได้เงินอุดหนุนอุดหนุนได้ระดับหนึ่งก็ต้องขยับเขาไม่ไหวละเขาอั้นละนะฮะ ระยะต่อไปนะฮะหาแหล่งพลังงานใหม่จะไปซื้อซาอุดิอาระเบียจะไปซื้อของรัสเซียจะไปขุดของไทยเพิ่มเติมอันนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องทำในระยะกลางระยะยาวต้องไปรถไฟฟ้าตอนนี้นะเดี๋ยวมาเล่าเรื่องรถไฟฟ้าให้ฟังนะครับไปรถไฟฟ้าแล้วนะครับพอรถไฟฟ้าตอนนี้คนจองเต็มไปหมดรถไม่มีพอที่จะให้ สหรัฐอเมริกาขวางนะครับด้วยการไม่ มอบชิปให้กับฝั่งจีนนะครับทำให้รถจีนมีชิปหรือมันสมองไฟฟ้าไม่เพียงพอคือสกัด นะการเติบโตของจีนล่ะตอนนี้ที่สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในระหว่างนี้ นะครับเอาละนั่นคือเรื่องของพลังงานแต่มันจะทำให้สินค้ายังคงแพงอยู่อะละวิธีทำยังไงในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง จุดอ่อนของสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะต้องเรียนหุ้นส่วนนะจุดอ่อนของสภาวะเศรษฐกิจในยามนี้เนี่ย มันสินค้าแพงค่าแรงจะถูก นั่นคือจุดอ่อนแต่จุดแข็งของมันเนี่ยในยามเศรษฐกิจตกต่ำไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดหรือสถานการณ์สงครามสังเกตไหมฮะผมเคยเรียนไว้ ตรงเนี้ยมันคือจุดเด่นเลย มันเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยเลย ผมเคยเรียนไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแรกๆที่เกิดโควิด -19 ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจปฏิรูปประเทศ จำได้ไหมฮะ คืออะไรทราบไหมคือการส่งออก รัฐบาลที่ผ่านมามุ่งของเรื่องการส่งออกมอบให้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คือจุดเด่นของคุณจุรินทร์เขาเป็นนักขายที่ดี ขายสินค้าทำให้การส่งออกของประเทศไทยมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะเราต้องวางตัวเองเป็นฮับ เป็นแหล่งขายสินค้ายิ่งของแพงเรายิ่งได้ราคาแพง นะครับเรายิ่งขายดิบขายดีทำให้การส่งออกดี อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงโควิดที่ผ่านมา2ปีมันน่าเหลือเชื่อไหมเราจับหลักได้เราเป็นฮับเราส่งออกส่งออกส่งออกล่าสุดส่งออกทุเรียน นะครับการส่งออกจึงมีรายได้สูงสุดปัญหาเรื่องของพลังงานก็เอาน้ำมันไบโอดีเซลเข้ามาใส่ นะครับเอาน้ำมันปาล์มเข้ามาใส่เพิ่มล่าสุด 3.2 แสนล้าน ที่ผู้ประกอบการในส่วนของน้ำมันดีเซลเนี่ยไอ้น้ำมันดีเซลผู้ประกอบการ น้ำมันปาล์มได้จากน้ำมันดีเซลไปขอบคุณพลเอกประวิตร คนคิดอยู่นี่ไม่ใช่พลเอกประวิตร นะ ที่สำคัญไปมากกว่านั้นตอนนี้มันทำยังไงอ่ะเอาละเนี่ยพูดถึงการส่งออกคือหลักละนะ เศรษฐกิจมันต่ำเนี่ย นะสงครามมันเกิดเนี่ยแต่ทุกครั้งที่เกิดแบบนี้ สินค้าต่างๆจะขายดิบขายดีโดยเฉพาะการส่งออกมอบให้กระทรวงพาณิชย์กระตุ้นเรื่องการส่งออกอันนี้คือหลักของประเทศ จะทำยังไงต่อไปภายในประเทศอ่ะ ในเชิงยุทธวิธี นะก็ไม่ยากเลย ก็ไปเร่งเรื่องหวยตอนนี้ก็เริ่มปรับเข้าไปใช้หวยออนไลน์นี่ผมเรียนนะขายหวยออนไลน์หวยมันถูกด้วยขายได้มากด้วยคนจะไปซื้อมากด้วย เป็นหวยออนไลน์ต่อไปก็ไปปรับเกมนะจะใต้ดินมาบนดินบนดินมาใต้ดินแล้วแต่อันนี้คุณเป็นยุทธวิธี เร่งขายหวยออนไลน์เขาจะเริ่มต้นขาย นะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปงวดแรกนะครับตั้งแต่วันที่16มิถุนายนก็เริ่มออกเป็นหวยออนไลน์ 5.5 ล้านอันนี้ถูกแหละ นะครับส่วน สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือเรื่องคาสิโน นะครับคาสิโนออนไลน์ไม่ออนไลน์ต้องทำ นะทำไมต้องทำอ่ะ มันเป็น income เป็นรายได้ เทพไทยเสนพงศ์บอกโอ้ยตอนนี้มีมาแฉเลยบอกว่าจะมีนายทุนจากจีนเข้ามาจะลงทุนนะที่จังหวัดตากลงทุนในกรุงเทพมหานครไม่ต้องมาจีนที่ไหนก็รีบๆลงทุนนะ แค่ได้ยินข่าวเฉยๆแห่กันมาละ มันเป็นอะไรรายได้ของประเทศผมเป็นคนไม่เล่นการพนันไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันผมจะ ไม่เสพยานะแต่อันไหนที่เป็นประโยชน์มันทำมันจะเป็นคนเฉพาะกลุ่ม นะครับคาสิโนก็จะเป็นคนเฉพาะกลุ่มที่เล่น นะครับแต่เงินแทนที่มันจะไหลออกไปก็ไหลเข้ามานักลงทุนไม่ทันไรเริ่มต้นว่าประเทศไทยกำลังจะผ่านกฎหมายเรื่องคาสิโนแห่อยากจะลงทุนกันละ นั่นคือรายได้ล่ะที่มันจะเกิดขึ้น เอาละส่วนชาวบ้านน่ะ อันนี้เราพูดเป็นระดับสูงไปแล้วนะครับ นโยบายของรัฐบาลเนี่ยระดับกลางไปแล้วระดับล่างอะทำยังไงนี่ผมเรียนหุ้นส่วนนะไม่ยากครับ ไม่ยากเลย รัฐบาลต้องทำหน้าที่เป็นคนกลาง นะครับรัฐบาลมีความพร้อมอยู่แล้วเนี่ยอยู่ในมือเนี่ย ที่ไม่ได้ใช้นะและทำไปแล้วเรื่องหวยออนไลน์ก็คือ คนละครึ่ง เอาไปใส่กับหวยออนไลน์นะโดยใช้แอปเป๋าตัง ลองปรับกลยุทธ์อีกนิดนึง ไอแอปเป๋าตังไอคนละครึ่ง นะครับที่มีอยู่แล้วเนี่ยคนมีอยู่ประมาณ50กว่าล้านเนี่ยที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยไอเป๋าตังอ่ะเพราะได้เงินคนละครึ่งจะคนละครึ่ง ได้เงินอุดหนุน 2,000 5,000 ได้อยู่แล้วเนี่ยคนใช้อยู่50กว่าล้านคนแล้วเนี่ย นะคราวนี้ไปหวยออนไลน์อีก5ล้านเนี่ย5ล้านฉบับนั่นหมายความว่าจะมีลูกค้าอยู่50กว่าล้าน ซื้อออนไลน์เลย ต้องปรับดิ ปรับนิดนึงปรับไงทราบไหมฮะ ทำให้มันเป็นการขายสินค้าออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือ ร้านค้าต่างๆในโครงการคนละครึ่ง นะครับสินค้าต่างๆนะครับให้เอามาโชว์บนอะไร บนโทรศัพท์มือถือ ปัจจุบันมี database แล้ว นะครับเรียบร้อยแค่ปรับแอปพลิเคชัน นะครับเอาสินค้า ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ นะฮะผ่านองค์กรผ่านสมาคมก่อนมูลนิธิอะไรก็แล้วแต่ทำก่อนจากนั้นก็เข้าสู่สหกรณ์นะครับเข้าสู่องค์กรต่างๆและเข้าสู่รายย่อยรายเล็กขนาดกลาง เป็น Grab Food อ่ะ เป็น Food Panda ทำแบบนั้นเลย นะฮะให้สินค้าขายตรงผ่านรัฐบาลโดยอะไรทราบไหมฮะ โดยไม่ต้องไปเรียกเก็บ ค่าคอมมิชชั่น ปัจจุบันเรียกค่าเก็บค่าคอมมิชชั่น 30% รัฐบาลฟรีเหมือนกับหวยเลยมาทำฟรีผมให้ฟรี นะฮะ ฟรีเลย เป็นงานบริการของรัฐบาลรัฐบาลดูแลเฉพาะ Data เงินเกิดการหมุนเวียนโดยอัตโนมัติ ซื้อขายได้อย่างถูกต้อง นะเงินไม่ต้องผ่าน Shopee Lazada ผ่านโทรศัพท์มือถือเป็นเว็บไซต์ขึ้นมาอีกเว็บไซต์นึงเลย แค่นี้ แค่รัฐบาลแค่เป็นศูนย์กลาง นะครับในการจัดการ คือต้องเข้าใจหลักการบริหารก่อนเราต้องการ นักบริหารยังไงนักบริหารคืออะไร เรามีรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีไม่เกิน36คนรวมกันแล้วเนี่ย คนเหล่านี้กินเงินเดือนของประชาชน นะครับทุกท่านนะหุ้นส่วนกินเงินเดือนของประชาชนแต่กินเงินเดือนของประชาชนเนี่ยมีหน้าที่ภารกิจคืออะไรหลักก่อนนะ ภารกิจคือทำหน้าที่ในการบริหารจัดการ ก็แค่เอาหลักคิดนี้ไปบริหารจัดการ นะฮะปัจจุบันแอปเหล่านี้เนี่ยมันขึ้นตรงกับอะไร มันขึ้นตรงกับกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังก็ประสานงานผ่าน ธนาคารกรุงไทยก็ว่าไปเนี่ย ถ้าผ่านกระบวนการเหล่านี้ ทำให้แอปพลิเคชันเหล่านี้ผ่านโทรศัพท์มือถือเหล่านี้ ได้ประโยชน์ตอนนี้เรามีลูกค้าอยู่เลย50ล้านคนเป็นอย่างน้อย เห็นไหมฮะ สินค้า แทนที่ว่า จะต้องไปเสียค่าคอมมิชชั่นให้แอปพลิเคชันต่างๆไม่ต้องเสีย ฟรี เห็นไหม gap ส่วนต่าง เงินที่มันจะต้องแพงขึ้นมันก็จะถูกลงสินค้าก็จะถูกลง 30% ตรงนี้รัฐบาลเป็นผู้กำหนดและกำกับราคาสินค้าแล้วเสร็จได้ไม่เกิน3เดือน ส่งออกก็ดี income ก็เพิ่ม นะครับไม่ว่าจะเป็นคาสิโนไม่ว่าจะเป็นหวยออนไลน์ income เพิ่มแล้ว สิ่งที่ตามมาสร้างแอปขึ้นมา ให้ประชาชนโดยตรงได้ตรงๆเป็นศูนย์กลาง นะครับให้ขึ้นทะเบียนที่โน่นนี่นั่นธนาคารกรุงไทยต่างๆให้ขึ้นทะเบียนเลยแห่ไปขึ้นทะเบียนกัน นะครับทำระบบ Database รัฐบาลเป็นตัวกลางในการประสานงานนะครับอาจจะเพิ่มขยายเป็นอีกแห่งหนึ่ง ตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะได้เฉพาะภายในประเทศนะแปลเป็นภาษาต่างๆนะ ไปสร้างภาษาต่างๆไม่ใช่เฉพาะคือเรามีผมยกตัวอย่างเช่นเรามี Shopee เรามีAgoda นะฮะเรามีอเมซอนมีอะไรเยอะแยะเนี่ยเราก็ปรับรัฐบาลเป็นตัวกลางเลย เหมือนรัฐบาลจีนนะครับเป็นตัวกลางเลยแล้ว ทำหลักคิดเดียวกัน format เดียวกันที่ผ่านมาเราจะเอาสินค้ามาจากประเทศจีนเป็นสำคัญถูกไหมฮะสั่งจากประเทศจีนอาทิตย์หนึ่งมา15วันมา คราวนี้ สั่งสินค้าจาก ประเทศไทยจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นผู้ดำเนินการสั่งสินค้าจากประเทศไทยโดยตรง ผู้ขายขายตรงไปให้ประเทศนั้นประเทศนี้ โดย นะครับรัฐบาลเป็นเพียงตัวกลางทำเว็บไซต์ทำแอปพลิเคชันแล้ว ทำการประชาสัมพันธ์ให้กระทรวงพาณิชย์ทำการประชาสัมพันธ์แค่นั้นเอง ลงทุนหนักคือเรื่อง Data Hub มันกระบวนการแปลไปทุกภาษาทั่วโลกเลย นะครับแล้วไปตั้งศูนย์เครือข่ายแต่ละประเทศ ในการประสานงานในการส่งของสินค้านะครับในระยะแรกอาจจะสะดุดหน่อยแต่ สินค้าที่อยู่ในประเทศไทยมันจะไปทั้งทางตรงและทางอ้อม ปัจจุบันเนี่ยมันใช้วิธีเฉพาะรายใหญ่ๆคราวนี้รายย่อยมันจะแห่ออกแห่ออกเหมือนซื้อ กรอบโทรศัพท์มือถืออันหนึ่งหรือซื้อหวีอันหนึ่งซื้อกรอบโทรศัพท์มือถืออันหนึ่ง ซื้อในประเทศไทยอัน550ซื้อตรง จากจีน อัน80 บาท นะนั่นหมายความว่าเสียเวลาหน่อย7วัน15วัน นะตอนนี้เปิดโควิดละไวไม่เกิน7วันสินค้าถึง แต่ในประเทศไทยถ้าซื้อในประเทศไทยเพิ่มขึ้นเป็น5เท่าตัวตรงข้ามกันก็เอาสินค้าของประเทศไทยขายไปอ่ะคุณจะซื้อทุเรียนใช่ไหมคุณไม่จำเป็นหรอกจะซื้อทุเรียนทีละ1,000 กิโล คุณซื้อ1ลูกฉันขาย1ลูกค่าส่งต่างหาก มันได้องค์ประกอบนะครับปัจจุบันธุรกิจที่ ขายดีที่สุดเนี่ยคือธุรกิจการส่งสินค้า รัฐบาลต้องปรับเป็นตัวกลางว่าง่ายเป็นตัวกลางในการขายสินค้า นะครับให้กับประชาชนประชาชนที่ว่าเนี่ย นะครับคือประชาชนคนไทยขายไปที่ไหนไม่ใช่มองเฉพาะขายกันเองหนึ่งขายกันเองต้องจำเป็นต้องทำแต่ผมกำลังเรียนว่า ขายไปทั่วโลกเลยฮะ ทั่วโลกเลยรัฐบาลเป็นฮับขายไปทั่วโลก แค่นี้ วิกฤตย่อมมีโอกาส สิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นโอกาสทอง ในยามที่ราคาน้ำมันกำลังพุ่งสูงขึ้นในยามที่ โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดซึ่งเราทำประสบความสำเร็จมาแล้ว2ยก ถ้าอีกยกหนึ่งแม่นยำยุทธศาสตร์เราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวายการพนันมอมเมาจะปวดร้าวปางตายถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟื้นจากการเห็นแก่ตัวเห็นแก่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องกลับมาร่วมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ก็คงมาลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย